รักแรกของโซโกะเป็นผู้หญิงคนไหน แล้วผู้หญิงที่โซโกะช่วยซ่อมจักรยานให้เป็นรักแรกจริงๆหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ซับของเรามาถึงที่เลข10กันแล้ว และผมก็หวังว่าพวกคุณจะชอบและติดตามผลงานผมเรื่อยๆนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยเริ่มแรกนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ spoil นะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ต้องไปดูก่อนนะครับ แต่ว่าเลเวลการ spoil เนี่ยอยู่ที่ระดับต่ำนะครับ เหตุการณ์เริ่มที่ตอนที่ 35 นะครับ พูดเลยว่า รักแรกของโซโกะนั้นเป็นหญิงสาวที่ใส่ชุดนักเรียนญี่ปุ่น อายุผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็น่าจะอยู่ชั้นแบบว่ามัธยมปลายอะไรประมาณนั้น ได้เข้ามาทำแผลให้โซโกะในวัยเด็กนะครับ เพราะว่าโซโกะในวัยเด็กตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะสะดุดล้ม ก็เลยทำให้โซโกะประทับใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ดันชมโซโกะว่าคาวาอิโบยะนะครับ ก็ประมาณว่า หนุ่มหน้าหวานนั่นแหละ ชมเด็กนะครับ พร้อมกับจับปลายคาง ทำให้โซโกะเนี่ยเกิดอาการเขินอย่างหนัก เรียกได้ว่าใครๆก็หลงหมดแล้วครับพี่แม่และนี่ก็คือรักแรกของโซโกะนะครับ ตอนที่ 35 เนี่ยก็ไปเจอกับซีรีส์คิบะนะ โซโกะก็ได้คิดถึงเธออย่างเดียวนะครับโห เพลงบอดี้สแลมนี่ลอยมาเลย แม้เวลาจะผ่านไป 10 ปี โซโกะก็ยังคงหวังว่าจะได้เจอเธออีกในสักวัน เรียกได้ว่าสุคุโยมิในตอนนี้เนี่ยจืดเลยนะครับ จืดไปเลย พอเนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตัวซีรีส์เนี่ย ก็ได้พาเราไปพบกับหญิงสาวที่เป็น Another คิบะ ว่าเธอคือรักแรกของโซโกะด้วยท่าทางที่เหมือนกัน มีเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน กับช่วงวัยเด็กทำให้โซโกะรวมถึงคนดูอย่างเราก็คิดว่าเธอน่าจะเป็นรักแรกของโซโกะ จนกระทั่งตอนที่ 37 ก็ได้เปิดเผยตัวละครลับนะครับ ที่ก็มีท่าทางเหมือนกันกับรักแรกของโซโกะอีก เอาละเว้ย ความงงงวยแม่งเริ่มขึ้นอีกแล้วไอ้สัสปัญหาก็เกิดขึ้นอีก เมื่อนักแสดงเป็นคนที่เคยรับบทอาโซยูริในซีรีส์คิบะนะครับทำให้ผมเนี่ยคิดจนแทบหัวระเบิดเลยทีเดียว แต่ว่านะครับสรุปแล้วบันไดมั้งนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ออกมาบอกว่าตัวละครนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับซีรีส์คิบะนะครับ แค่เอานักแสดงเก่ามาเล่นให้หายคิดถึงเฉยๆ โถเอ้ยเวนเอ้ยมึงจะทำให้มันเรื่องเยอะทำไมวะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาคือเธอคือตัวจริงหรือเปล่า ถ้าจากแหล่งข้อมูลที่ผมอ้างอิงนะครับ บอกว่าผู้หญิงช่วงท้ายเนี่ยเป็นตัวจริง แต่ว่าเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เริ่มจากอย่างแรก สิ่งที่พวกเธอทั้งสองทำเหมือนกันนะครับ ก็คือพูดคำว่าคาวาอิโบยะ พร้อมกับจับปลายคางของโซโกะอย่างแผ่วเบา แม้โซโกะจะบอกว่าความรู้สึกเหมือนตอนอดีต แต่ว่าของแบบนี้มันวัดกันไม่ได้โว้ย แต่ก็เรียกว่าใกล้เคียงแล้วกันนะ ก็คือโซโกะ ให้คะแนนทั้งคู่นั่นแหละ อันดับต่อมานะครับ ก็คือความน่าเชื่อถือของคำพูด ถ้าให้พูดตามตรง ความน่าเชื่อถือของฝั่งอนาเธอร์คิบะเนี่ย ติดลบมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนอกจากจะกระทำผิดแล้ว เธอเหมือนจะ ยังมีความ ขาดความอบอุ่นอย่างหนัก ยกตัวอย่างเช่นตอนฝนตก เธอได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองว่าแม่ของเธอเนี่ย ได้บอกกับเธอว่าช่วงชีวิตที่ก่อนจะมีลูกนั้นเนี่ยมันช่างวิเศษ แต่ว่าหลังจากที่มีก็เหมือนกับฝนที่กำลังจะตก สรุปง่ายๆก็คือ แม่ไม่รักนั่นแหละ แล้วก็จุดพีคอีกอย่างก็คือจิโร่เป็นคนที่คอยรับใช้ตระกูลคิบะนะครับ ไม่ได้ตระกูลคิบะ รับใช้คาเมนไรเดอร์คิบะ ก็ได้ออกมาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าคบด้วยเลย อย่างที่สุดเลยแหละ แล้วโซโกะก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องอดีตตัวเองด้วยนะครับ เพราะงั้นการพูดที่ดูสนิทสนมเนี่ยอาจจะเกิดจากการแสดงของเธอ ส่วนฝั่งอาโซยุริก็คือผู้หญิงช่วงท้ายนะครับ ผมเรียกอย่างนั้นเพราะมันเป็นชื่อเก่า ผมติดเรียกอย่างนี้ เรียกอย่างนี้แล้วกันนะนั่นแหละ คือการปรากฏตัวของเธอเนี่ยไม่แน่นอน ทำให้เราไม่รู้ข้อมูลของเธออย่างแน่ชัด แต่ถ้าวัดเรื่องความเรื่องอายุและข้อมูลที่มีความเป็นไปได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่า มีความเป็นไปได้ที่เธอจะเป็นรักแรกของโซโกะนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับคิบะนะ ไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าเป็นอนาเธอร์คิบะจริงๆ ผมก็คงคิดว่ามันจะดูขัดๆนะครับ ตรงที่ว่าในวัยเด็กของเธอเนี่ย เธอเป็นฝ่ายเข้ามาช่วยโซโกะ พูดถึงวัยเด็กนะ น่าจะเป็นคนที่ใจดีพอสมควร เพราะว่าการที่จะทำอะไรแบบนี้เนี่ย เพราะว่าผมนะ ส่วนตัวผมคิดว่าต้องเป็นคนที่ใจดีระดับหนึ่งเลยล่ะ เพราะคนปกติเนี่ยคงจะเดินหนี เพราะคนส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักมันจะเป็นแบบนี้แหละนะ <coughs> เธอกลับไม่ช่วยโซโกะสู้ แล้วก็มีความ หยิ่งผยอง ผมว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะ เพราะว่าคนที่สายเจ้าเล่ห์ก็อาจจะแบบชอบพูดอย่างนี้เพื่อกล่อมคนอะไรอย่างนี้ สรุปได้กูทำบันทึกความเร็วเลยเนี่ย ส่วนยูริก็ เป็นอย่างที่รู้กันครับ ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดมาก ก็เลย เป็นอย่างที่ว่าก็คือไม่มีข้อมูลว่า ทำไมเธอถึงเหมือนกับผู้หญิงในอดีต ตอนนี้ผู้ชมน่าจะตัดสินใจได้แล้วแหละว่าใครคือตัวจริงกันแน่ ความรู้สึกผมในตอนนี้นะ ผมชอบตอนนี้มากๆ ตอนหนึ่งเลยแหละ เพราะมันให้ความรู้สึกแบบเก่าๆ แบบว่าจบไม่ชัดเจน ต้องมีการตีความเอาเองอะไรแบบเนี้ย สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ